KONDOSAN.
มันเป็นวันสุดท้ายในการส่งวิดีโอเข้าประกวดเพลงแห่งป่า ละมั่งและแพะนักดนตรีเตรียมพร้อมอย่างดีเพื่อการแข่งขัน ฉันตื่นเต้นมากนักดนตรี
ฉันก็เหมือนกันนะเราอยู่ไกลจากไร่แล้วอ่ะเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของเสียงแล้วล่ะตอนนี้เราจะได้การบันทึกเสียงที่ไร้ที่ติแล้วก็มีเพลงที่ยอดเยี่ยมด้วย
ถ้าหมาป่าเอาเครื่องดนตรีมาให้เราอะนะ
ใช่แล้วพวกเขาอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
หมาป่าและกระรอกก็เข้าร่วมการแข่งขันเช่นกัน ยังไงก็ตามหมาป่าไม่ได้สนใจดนตรี เขาแค่ต้องการรางวัล
มากันแล้วอ่ะ
หวัดดีนะมือใหม่ ผู้ชนะการประกวดมาถึงแล้วล่ะ
นายไม่รู้หรอกหมาป่า เราเตรียมพร้อมเป็นอย่างดีเลย
เราทำงานหนักมากหนักกว่าเธออีก
คนเก่งที่สุดจะชนะนะ
ส่งกล่องมาสิ ฉันจะเอาไวโอลิน
รับไป
แพะนักดนตรีและละมั่งเปิดกล่องอย่างตื่นเต้น แต่พวกเขาก็แปลกใจที่เห็นกล่องว่างเปล่า
ฮะ หมาป่ากล่องนี้มันว่างเปล่าอ่ะ
<laughs> นายน่ะน่าจะเห็นหน้าของตัวเองตอนที่นายเปิดกล่องออกมานะ <laughs> หน้านายเป็นแบบนี้เลยล่ะเนี่ย
ตลกจริงๆเลยนะ
แล้วไวโอลินฉันอยู่ที่ไหนล่ะ
นายมอบเครื่องดนตรีของนายให้คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเลย นายเชื่อใจคนง่ายเกินไป
ก็นายบอกว่าถือให้ก็ได้อะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกล่องว่างเปล่างั้นเหรอ
ใช่อ่ะ
มันว่างเปล่าจริงๆหรือเปล่า
ใช่
นี่หมาป่าเครื่องดนตรีเราก็อยู่ในนั้นด้วยอย่าลืมสิ
ฮะฟลุตนั่นของฉันเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วกลองล่ะของนายเหรอฮะ
โอ้ยหมาป่าฉันจะบ้าตายโถ่ นายเนี่ยนะ
ก็
ไม่ได้เรื่องเลยอะ
ฉันจะ รู้ได้ไงอะฮะแล้วทำไมถึงเอาไว้กล่องเดียวกันด้วยอะ
อ๋องั้นมันเป็นความผิดฉันเหรอ
นักดนตรีเราจะทำยังไงกันต่อดี เราไม่มีเวลาพอที่จะกลับไปที่ไร่ แบบนี้ถ่ายวิดีโอไม่ได้แน่เลย
โธ่หมาป่าเราซ้อมกันหนักมากเลยนะ
ทุกคนรู้สึกโกรธหมาป่ามาก และเศร้าเพราะพวกเขาเล่นเพลงที่ซ้อมกันมานานหลายเดือนไม่ได้ แพะนักดนตรีเริ่มรู้สึกหงุดหงิดกับหยดน้ำจากกิ่งไม้ที่ตกลงมาบนกล่อง กระรอกกระทืบเท้า และเสียงที่หมาป่าเคาะนิ้วของมันกับก้อนหิน ทั้งหมดน่ารำคาญ
เฮ้ย
อะไรล่ะ
อย่าหยุดอย่าหยุดหมาป่าทำต่อไปเลย เธอด้วยละมั่งเร็วกระทืบเท้า
แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ลองฟังเสียงของหยดน้ำดูสิ
อืม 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 เราทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ
ฟังสิ ดนตรีมีอยู่ทุกที่เลยนะเราอาจจะไม่มีเครื่องดนตรีก็จริงอะแต่ว่าทุกสิ่งรอบตัวเรานี่สร้างเสียงดนตรีได้เลยทั้งนั้นน่ะนะ
เขาบ้าเหรอ
เออ ไม่แน่ใจ
ตามฉันมาสิ
ทั้งสี่กระจายกันไปในป่า แพะนักดนตรีเริ่มจากการเก็บใบไม้
นายน่ะบ้าไปแล้วเหรอนายจะเก็บใบไม้ไปทำเครื่องดนตรีเนี่ยนะ
นี่หมาป่าถือใบไม้ไว้ระหว่างมือสองข้างของนาย
แบบนี้เหรอ
ใช่ทีนี้ก็เป่ามันเลย ช้ากว่านี้หน่อยสิเหมือนเป่านกหวีดน่ะ นี่
เฮ้ยฟังเหมือนฟลุตของฉันเลยนะ
อ่ะ นี่หมาป่าลองเป่าใบนี้ดูสิ
โอ้เสียงมันเพราะจังเลยขอลองใบนั้นหน่อยดิ
โอเคหมาป่าลองฝึกกับหลายๆใบเลยนะไปมองหาเครื่องดนตรีใหม่กันต่อดีกว่าเร็ว
กระรอกละมั่งและแพะนักดนตรีเริ่มเดินสำรวจในป่าต่อทันใดนั้นกระรอกก็หายไป อ้าวเฮ้ยกระรอกอยู่ที่ไหนอะ
เมื่อกี้อยู่ข้างหลังฉันนี่นา
ฉันได้ยินเสียงนะ
ฉันว่าเธออยู่หลังต้นไม้นั่นน่ะ หืม
อืม อะไร
อืม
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 นี่อะไรเวลาฉันเครียดฉันต้องกินนี่ วอลนัททำให้ฉันสงบได้
วอลนัทเธอนี่เป็นอัจฉริยะกระรอกจริงๆเลย
ฉันเหรอ อืม
ใช่แล้ว เจาะรูผลวอลนัทนี่นะแล้วก็ใส่ก้อนกรวดไว้แล้วก็มัดมันเอาไว้
อืม นายเคยกินวอลนัทมาก่อนหรือเปล่านายกินเยอะขนาดนั้นไม่ได้หรอกนะ <laughs> อ่ะเนี่ยเคยปะอืม
ทำตามฉันบอกเถอะนะกระรอกเราจะหาเครื่องดนตรีให้ละมั่งบ้างยังไงเล่า
นักดนตรีแน่ใจเหรอว่าจะหาเครื่องดนตรีให้ฉันได้นายอาจหาฟลุตให้หมาป่าได้แต่ฉันเล่นได้แค่ไวโอลิน เราจะหาไวโอลินในป่าได้ยังไง
นี่ไม่ต้องกังวลไปนะฉันเห็นฟักทองอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
ฉันพูดว่าไวโอลินนายพูดว่าฟักทอง
ตามฉันมาสิ
แพะนักดนตรีและละมั่งเดินเข้าไปในทุ่งฟักทองและเริ่มเขย่าฟักทองทั้งหมด เหมือนจะสุกแล้ว
เรากำลังหาของที่มีเสียงที่ลึกกว่านะ
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะ
ใช่ใช้ได้เลยทีนี้ก็หาไม้ยาวๆแล้วก็กลับไปตรงที่บันทึกเสียงนะฉันจะไปหาเครื่องดนตรีของฉันก่อนแล้วกัน
หลังจากเดินมาสักพักหนึ่งแพะนักดนตรีก็มาถึงเตียงกกที่ปกคลุมไปด้วยหญ้าสูง
เนี่ยแหละคือสิ่งที่ฉันกำลังตามหาอยู่ไงเล่า
หมาป่าและกระรอกกำลังรอแพะนักดนตรีอยู่ตรงที่บันทึกเสียง
ฉันว่านักดนตรีเป็นบ้าแล้วเขาบอกให้ฉันกินวอลนัทพวกนี้อ่ะเนี่ย
เฮ้ยเชื่อฉันสิฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใบไม้นี่ใช้เป็นฟลุตได้ด้วย
ใบไม้อาจใช้เป็นฟลุตแต่ฟักทองจะเป็นไวโอลินได้ยังไงกัน
นั่นมันก็ซับซ้อนอยู่นะ
แพะนักดนตรีผูกวอลนัทเข้ากับเท้ากระรอก
ฮะ
จากนั้นเขาก็ผ่าครึ่งฟักทองแล้วดึงขนสองสามเส้นออกจากหางของหมาป่า จากนั้นเขาก็เรียงกกที่เก็บมาวางต่อกันตามความยาวของมัน
พร้อมกันหรือยัง
คิดว่ามันจะได้ผลไหม
มาลองดูสักครั้งเถอะ
เฮ้ยมันเยี่ยมมากเลยเราจะชนะการประกวดแน่นอนน่ะ
แล้วจะรออะไรอยู่เล่ามา เริ่มกันเลยดีกว่า